เขาเฮ็ดหยังกินแลงเฮามื้อนี้
ผัดฉ่า
ผัดฉ่า
ผัดฉ่าหมดหนวดปลาหมึกยักษ์ เอ๊ะ
สูตรนี้เอามาแต่ไสบัด
มาจะน้องข่อยนี่ละ
บุ้ย อ่าใส่ไปเลยค่ะ อือหือ เป็นใส่เลยนะคะโอเคใส่ลงไปเลยค่ะ
ตอนเลย
อุ้ยหอมกระเทียมเผาห้วยๆอยู่บัด
จวดจัด
จวดจัด เอ้ยหาไป
หัดไว้ หัดไว้
จังสี่ได้แม่พระเจ้าสิจังว่าเนี่ยเชฟนี่นะ ว้าว
ขึ้นใช้
เอาฟืนใส่เลยค่ะ อ่า โอเค หอมห่วยๆแถวๆไฟต้องแรงนะคะ
ไฟต้องแรง
อ่า
น้ำหยอดจักหน่อย
นั่นแหละ อือหือเตรียมถ้วยเด้อบัน
ไฟต้องแรงถ้าไม่แรง มันบ่อร่อย
เออ ถ้าไม่แรงมันจะไม่อร่อยนะคะ อดใจรอนะคะ
ปรุงรสชาติ
ปรุงรสชาติเลยค่ะ โอ้โห
รสชาติเลย
ใส่ลงไปบ้านสีลงไปค่ะ
ต้องปรุงก็ไม่อย่างไรหรอกต้องปรุงก็ได้
อืม สามสี่อย่างห้าอย่างนี่ละเฮา <laughs> มีหยังก็ใส่ไปติ
ได้ไปเลย
มีหยังก็ใส่ไปโลดละเอ้ยติคือยังย้ายว่า
ประแดกประเดือดใส่ไป
เออ อะไรมันแซ่บก็ใส่ลงไปโลดสั่นเถาย้ายว่า เอาขาดยังครับ ใส่ลงไปเลย
ใส่ลงไปเลย
เออ
บ่บอกว่าใส่หยัง
บ่บอกว่าใส่หยังแต่ใส่ลงไปแล้ว
ใส่ลงไปเลย
เออไฟเฮากำลังแห้ง อือหือ สีสันเข้มข้นแท้เท่าระวังถือขาได้เท่าเอ้ย นะครับ ตามด้วยหอมใหญ่กว่าเท่าว่ะ
กินกับข้าวเจ้า
โอ้ กินกับข้าวเจ้า กินกับข้าวเจ้า ส่วนคำเป็นคนไทยพี่น้องเอ้ย ส่วนกลางเว้นเป็นคนอีสาน <laughs> เออ
เฮ็ดให้ลูกกินหรอก
สภาพท้องนี่จักสิปรับไปใส่วันเถอะเทั้งอาหารไทยเทั้งอาหารลาวแต่ละมื้อ
ดีแต่ตัวที่ผู้เฮ็ดสู้กินนะ
ก็แม่นอยู่ท้อง
เรียนว่าย่ายนึงว่า
เออ
อยากเป็นที่จังเชฟเด้ ที่กับข้าวสู้กินแล้วอ่ะ
ท้องใส่ยังปรับว่าท่านนี่แล้วเขาเป็นไทยเป็นลาวอยู่แต่ละมื้อ โอ้ยพี่น้องก็แซ่บของเราอยู่
บ่แซ่บตรงไหนเนาะ
อือหื อ ชัวชัว โอ้โหโอ้โห แต่แซ่บบ่พี่น้อง
พี่น้องเขาจะเบิ่งเป็นหยัง
อืมเนี่ย หายังมันเท่า ต้นหอมเหรอคะ ใส่ลงไปเลยค่ะต้นหอม ปื๊ด แน่นไปด้วยเครื่องต้นมัน ปาดปาด
เป็นไง
สีสันตาแซ่บแท้เท่า แต่ว่าบ่แพ้ย่ำดอกขอละ โอ้ย ระวังตะหลิวเออ
ต้องห่วง เดี๋ยวอันนี้ใส่กัน ปลาแดกใส่หน่อยกัน
<laughs> ยังก็บ่ลืมอันยังก็บ่ลืมไปปลาแดกกีฬาเนาะ
ปลาแดกแล้วพี่น้องเด้อ
อ่า อาหารหลักวันบ่
หันหลักนะครับเสือศาสตร์เล่าว
อ่า
<laughs> สัญชาติไทย
<laughs> ใส่หยังก็บ่ลืมปลาแดกปลาร้า
ว่าใส่ไม่ได้เด้อ
แม่สิได้สูตรมาตะกวงตะไก่มันได้ก็ซ้ำ อย่าลืมอันนี้เด้อเฒ่านางเอกของเอ่อ
เอาเอา
ใส่ลงไปนางเอกของเรา
เอา โหระพาใส่กันนะ
อ่า ใส่ลงไปเลยค่ะ
ใส่ใบโหระพาไปเลย
อ่า ใส่ลงไปเลย
เอาโหระพาหน่อยนะ
อืมไก่สุกอะไรค่ะ อืม พอแล้ว อือหือ
ยอดอีหลีว่ะ
สุดยอดสุดยอดไว้อยู่นี่ได้อเถอะเว้ย สุดยอดค่ะ อ้าว ความแซ่บไม่ต้องห่วง ป้าเถาไปกินกับของหุง บ่แพ้ย่ำดอกงาน ป้าดพี่น้องไปกินน้ำกันบัน
เดี๋ยวซิมันกัน
ซี่มึงก่อนเถาซี่มึงก่อน
เรื่องกับข้าวไว้ใจได้จิบจิบ
กวน
เถ่าเอ้ย
โอ้ย เครื่องห่องเครื่องไห่เครื่องเสียบ
ที่มาตาอีกแปดตัวกับกับพ่อคนคือข่อยเจ้า
เออดีแล้วล่ะขอไปกินก่อน
ไป ลูกกินน้ำ
เออ